ค่ะพบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ เตรียมพร้อมสำหรับตัวตนใหม่ที่ดีกว่าเดิมของการเงินของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แม่หมอไม่รู้ว่าพี่ไพ่จะออกมายังไง แต่แม่หมอตั้งหัวข้อให้คุณไว้แล้วว่าเตรียมตัวนะคะสำหรับตัวตนที่ดีกว่าเดิมอะนะคะ ของความมั่งคั่งความร่ำรวยอะนะคะ ดูที่พี่ไพ่จะออกมาเหมือนที่แม่หมอพูดไหมเราต้องพูดแต่สิ่งดีๆใช่ไหมคะ พี่ไพ่ก็จะได้ขึ้นมาสิ่งดีๆ แล้วก็คุณก็จะได้มาเจอพลังงานนี้นะคะ โอเค ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปนี้นะคะ เตรียมตัวนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เตรียมตัว พร้อมสำหรับตัวตนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ของความมั่งคั่งร่ำรวย จริงไหมคะพี่ไพ่จริงไหม โอ้โห เย่เย่ <laughs> ตรงหัวข้อทุกอย่างเลยอ่ะเขาเรียกว่ามีวาจาอะไรนะคะลูกดวง <laughs> คือพูดคำไหนเป็นคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่านะคะเนี่ยไพ่สี่เหรียญทำไมจะไม่รวยสี่เหรียญนี่คุณรวยคนมีเงินเก็บนะรวยเงียบรวยไม่บอกใครรวยนิ่งอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะแบบรวยไม่กระตกกระตากแต่รวยแน่นอนมีเงินเก็บ ล้นบัญชีแน่นอนไพ่ใบนี้ขึ้นมาโอเคเตรียมรับเตรียมภาชนะใหญ่ล้างไว้ดีนะคะลูกดวงเตรียมภาชนะรับเงินนะคะโอเคอะไรอีกคะเตรียมคนที่ผ่านมาจากคลิปนี้เตรียมความรวยอ่ะพี่ไพ่ใช่ไหม โอ้ จากการทำงานด้วยนะคะลูกดวงคุณอ่ะเป็นคนขยันขันแข็งมากๆอ่ะเป็นคนแบบ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานเก่งมีวินัยสู้ชีวิตมากๆแม่หมอว่านะลงมือทำในบางคนไม่ได้มีงานงานเดียวก็ได้เพราะเจ็ดไม้ขึ้นมานะไม่ได้งานงานเดียวอ่ะอาจจะลุยงานหลายอย่างมากๆอ่ะงานอ่ะอาจจะทำให้คุณรวยได้เหมือนกันนะคะลูกดวงไพ่ใบนี้ขึ้นมานะโอเคเดี๋ยวแม่หมอจะมาอ่าน เตรียมพร้อมสำหรับตัวตน ใหม่ที่ดีกว่าเดิม อ๋อแม่หมอไม่ได้เอาออกไพ่หน้าปกแต่เป็นไพ่สเต็งนะคะลูกดวงเป็นไพ่สเต็งได้นะเนี่ยไพ่หน้าปกนะไพ่หน้าปกไพ่ของ ไม่เป็นไรเขาอยากออกมานะแต่ว่าเป็นไพ่สเต็งโอเคโอ้ความมั่นคงแน่นอนอ่ะคู่ก็มา แน่นอนทุกอย่างเลยอ่ะนะคะ นี่ไงลูกดวง สมพรปากไหมอ่ะ10 เหรียญนะลูกดวงเห็นไหมคะเนี่ย โอ้โห เนี่ยเขาเรียกว่าวาจาแบบ พูดคำไหนเป็นคำนั้น <laughs> พูดว่าคุณแบบจะรวยเตรียมพร้อมสำหรับตัวตนใหม่ก็รวยจริงๆอ่ะ โอเค13ไพ่เดทเตรียมรับเลย rebirth เกิดใหม่ born to be ตัวตนใหม่ในร่างเดิมร่างทองร่างที่รวยร่างที่มั่นคงร่างที่มีความสุขโอ้ my god ไพ่ดีมากเลยลูกดวงเนี่ยนะคะอีกใบหนึ่ง เตรียมเลยเตรียมเลย เตรียมรวย เตรียมเฉลิมฉลองได้เลยลูกดวงที่แม่หมอพูดเตรียมเฉลิมฉลองได้เลยจริงๆนะคะ โอเค เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับตัวตนใหม่ที่ดีกว่าเดิมความมั่งคั่งความร่ำรวย คู่ทุกอย่างเลย complete ทุกด้านเลยอะชีวิตใหม่ ชีวิตที่ พลิกชะตาเลยอะนะคะ Born to be จบ chapter เก่าๆจบ เรื่องร้ายๆในชีวิตนะคะจบปัญหาจบอุปสรรคจบวิบากกรรมนะคะลูกดวงใครที่ทำดีมาตลอดใครที่เป็นผู้ให้ใครที่เป็นผู้เกื้อกูลผู้อื่นมาตลอดมุ่งมั่นทำความดี อยู่ในศีลในธรรมมาตลอดไม่เอาเปรียบผู้อื่นแม้ในวันที่แบบตัวเองทุกข์ที่สุดอ่ะก็ไม่คิดที่จะเบียดเบียนผู้อื่นอ่ะถึงเวลาจริงๆบุญเกื้อหนุนถึงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะจบบททดสอบครั้งใหญ่จบวิบากกรรมและคุณจะไม่กลับมาอีกแน่นอนลูกดวงเพราะมันจบนะไพ่เดทคือการจบและเริ่มต้นใหม่นะคะ นี่แหละและใครที่ไม่จมอยู่กับความทุกข์นั่นคือคุณรอดนะคนที่ไม่จมอยู่กับความทุกข์นั่นคือคนรอดคุณก้าวไปข้างหน้าแล้วอ่ะเนี่ยคือไพ่เดทคือไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ฉันเดินหน้าฉันไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะเปลี่ยนตัวตนใหม่เปลี่ยนทัศนคติตัวเอง แม่หมอจะบอกว่าแล้วใครที่ยังจมอยู่กับความทุกข์อยู่นะคะเอาตัวเองออกมานะคะลูกดวงไพ่ใบนี้เพราะว่าชีวิตคุณมันจะเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วนะคะ เราจะไม่คลุกอยู่กับความทุกข์หรือไปคลุกอยู่กับคนที่ทำให้เราเจ็บ ช้ำเสียใจ ไปทุกข์ทำไมใช่ไหมคะ <coughs> เอาตัวเองออกมา แล้วลุกเดินไปข้างหน้า นี่คือไพ่ของความร่ำรวยนะคะลูกดวงนี่คือไพ่ของความร่ำรวยจะให้แม่หมออ่านว่ายังไงอ่ะไพ่ใบนี้คือไพ่ของความร่ำรวยร่ำรวยเนี่ย เห็นไหมคะ คุณบัญญัติเอานะคะว่าความร่ำรวยของคุณเป็นยังไงนะแต่สำหรับแม่หมออ่ะแม่หมอบัญญัติแล้วว่าความร่ำรวยของแม่หมอคือแบบ มีบ้านให้อยู่มีข้าวให้กินทุกมื้อนะคะเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูลูกได้เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ดูแลตัวเองได้อยากไปเที่ยวไหนได้ไป อยากทำบุญได้ทำ นี่ก็รวยแล้วสำหรับแม่หมอนะ คือแบบรวยคนเราไม่เท่ากันแต่สำหรับแม่หมอคือแบบไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแค่อย่างเงี้ยก็ถือว่าแบบรวยแล้วนะยิ่งพอเราคิดแบบเนี้ยมันจะยิ่งเข้ามาอีกแม่หมอว่าเห็นไหมคะเนี่ยแม่หมอว่าคุณไม่รู้รวยระดับไหนบัญญัติเอาเองความรวยของคุณแต่คุณรวยแน่นอนนะเพราะ10เหรียญ4เหรียญนี่เป็นคนที่จะมีเงินเก็บที่แม่หมอบอก มีเงินเก็บมั่งถึงขั้นมั่งคั่งจริงๆลูกดวงนะคะ ลืมเลยแหละเงินเก็บในบัญชีจนลืมอ่ะล้นกระเป๋าล้นบัญชีแน่นอนบางคนได้เจอคู่คู่ทรัพย์คู่โชคคู่ที่มีเงินมีทรัพย์สิน นะคะใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะ ครอบครัวคุณจะอบอุ่นครอบครัวคุณจะมีความสุขอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะญาติพี่น้องทุกอย่างในครอบครัวจะรักกันจะเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกันใครที่โสดคุณได้เจอคู่แล้วอยู่ตำแหน่งเดียวกันน่ะถ้าได้เจอคู่เป็นคู่ที่มีเงินมากๆนะคะคุณจะได้เจอคู่ที่มีเงินคู่แน่นอนอ่ะไพ่ Strength ขึ้นมาเห็นไหมคะไพ่หน้าปกเป็นไพ่ Strength คู่บุญคู่บารมีอ่ะบางคนแม่หมอจะบอกว่า ทุกอย่างของคุณจะมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะ ตัวคุณเองอะนับจากนี้ไปอะนะคะเป็นเหมือนที่แม่หมอบอกอะนะคะ ตัวตนใหม่จริงๆที่มันมั่นคงมากๆ ตัวคุณเองอะ ไม่ว่าใจคุณมั่นคง ใจคุณก็ไม่หมอรู้สึกว่าใจคุณก็ ตอนนี้มีความสุขนะ ใจคุณเหมือนสดใสเหมือนมีความสุขก็ได้ เหมือนละทิ้งอะไรที่เก่าๆอะไรที่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย แม่หมอจะบอกว่าตัวตนเก่าๆของคุณกำลังจะจบสิ้นจริงๆนะคะลูกดวง และกำลังจะ เป็น new version ใหม่ในไม่ช้านี้แน่นอนอ่ะ นี่คือ new version คุณที่จะรวยมากๆนะคะลูกดวง คุณรู้จักไหมว่า คุณรู้จักไหมอ่ะ การอัปเกรดใหม่อ่ะนะคะ ในแบบเขาเรียกว่าทุกฟังก์ชันทุกมิติอ่ะที่คุณจะได้อ่ะนะคะ คือแบบแม่หมอว่าความรวยจริงๆนะคะลูกดวง แม่หมอจะบอกว่าตัวตนที่ผ่านมาของคุณอ่ะเนี่ย ตัวตนเก่าๆที่มันอาจจะผ่านมาของคุณอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเมื่อก่อนนะทำไมฉันทำอย่างนั้น ทำไมฉันแบบล้มเหลวตรงนี้ ทำไมฉันถึงแบบไม่ไปถึงฝั่งฝันสักที ทำไมฉันถึงยังไม่รวย ทำไมฉันถึงไม่มีคู่ บลาบลาบลา มีแต่คำถามนะ มีแต่คำถามที่คุณอาจจะถามก็ได้นะคะ แต่ในเวอร์ชันใหม่ของคุณมันเป็นการเริ่มต้นใหม่คิดใหม่ คุณจะมีความคิด คุณจะมีความรู้สึก คุณจะได้รับคำตอบใหม่ๆนะคะลูกดวง และคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ในเวอร์ชันนี้ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ ลูกดวงเวอร์ชันนี้ มันจะนำพาคุณไปสู่ความแข็งแกร่ง นะคะเนี่ย และมั่นคงกว่าเดิมในทุกมิติทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงเห็นไหมคะเนี่ยมีทุกอย่างเลย นะคะ แม่หมอจะบอกว่าเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะนำความผิดพลาดความล้มเหลวทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเคยผ่านมานะคะ มาพัฒนาระบบ ของตัวเองมาพัฒนาระบบของตัวเองที่ของตัวเองนะคะแม่หมอว่านะคะ เนี่ยเวลาเนี้ยคุณจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบแข็งแกร่งมากๆนะคะเนี่ย คุณพร้อมที่จะรับกับอุปสรรคนะคะ ตัวคุณเองและรู้ช่องทางว่าคุณจะเอาตัวรอดได้อย่างไร และมีความสุขอย่างไรในชีวิตของคุณเนี่ยนะแม่หมอว่าคุณรู้คุณเหมือนอัปเกรดตัวเองเหมือนกันนะ อัปเกรดคิดใหม่ เวอร์ชั่นใหม่มีความคิด เนี่ยเห็นไหมคะมีความคิดที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่าชีวิตคุณนับจากนี้จะมีความสุขมากๆเลยนะคะลูกดวงเตรียมรับภาชนะใส่เงินนะคะลูกดวง เตรียมพร้อมสำหรับตัวตนใหม่ที่ดีกว่าเดิมความมั่งคั่งมาแน่นอนอ่ะ สองเหรียญเงินเข้ามานะใช้อะไรออกไปเงินเข้าใช้อะไรออกไปเงินเข้าอ่ะเงินจะมีการหมุนเวียนเข้ามานะคะลูกดวงการเงินคุณจะไม่ขาดจริงๆเงินในอากาศเงินหลายช่องทางมากๆอ่ะคุณมีงานสองสามงานหลายงานก็ได้ในไพ่ใบนี้เพราะแม่หมอเห็นถือเงิน2เหรียญเลยอ่ะการเงินคุณจะ balance ถึงคุณจะใช้จ่ายไปเท่าไหร่เงินเข้านะคะลูกดวงเงินเข้ามาแน่นอนคุณจะไม่ขาดแคลนเรื่องการเงินมีเงินใช้สองมือเลยอ่ะคิดดูเห็นไหมคะลูกดวงเนี่ยการเงินดีมากเลยอ่ะเห็นไหมไม่ขาดแคลนการเงินแน่นอนที่แม่หมอบอกว่าคุณรวยอ่ะคุณอยากใช้อะไรคุณใช้คุณอยากไปไหนคุณไปคุณอยากกินอะไรคุณกินคุณอยาก ทำบุญคุณทำอ่ะเห็นไหมพอเงินอันนี้ออกไปเงินเข้ามามัน balance อ่ะมันมีความสุขกับการเงินมากๆเลยอ่ะ บางคนทำหลายงานก็ได้นะคะเพราะมีเงินสองมือเลยอ่ะที่เข้ามาอย่างเงี้ยเงินในอากาศก็ได้มันก็จิบเงินในอากาศนะ เงินในแบบว่างานประจำก็ได้หลายงานก็ได้โอ้โห แม่หมอบอกจะเลยคุณจะสำเร็จ เตรียมพร้อมเลยอะนะคะมีชื่อเสียงด้วยในบางคนมีชื่อเสียงนะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆในหน้าที่การงานถ้าคุณทำงานออนไลน์นี่คุณจะเป็นไวรัลคลิปคุณเป็นไวรัลได้แม่หมอว่านะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ก็ได้มีชื่อเสียงในการทำงานก็ได้คุณจะเป็นคนที่โดดเด่นคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆอ่ะที่แม่หมอบอกบางคนได้แต่งงานจริงๆนะไพ่ใบนี้คือไพ่ของการเฉลิมฉลองแต่งงานก็ได้เขาถือช่อมะกอกมาน่ะชีวิตคุณแม่หมอจะบอกเลยนะคะดวงคุณจะรวยนะคุณจะมีเงินนะ คือ รวยแบบชีวิตร่มเย็นเป็นสุขด้วยอ่ะรวยแบบว่า สงบรวยแล้วสงบด้วยอ่ะแม่หมอว่านะคะลูกดวงรวยแล้วมีความสุขอ่ะรวยแล้วแบบ จิตใจไม่ร้อนรนไม่กังวลกระวายอ่ะอยู่ในพื้นที่ของความร่มเย็นเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยการงานประสบความสำเร็จงานอะไรที่คุณทำเห็นไหมคะการงานทำให้คุณได้เงินการงานประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณทำงานด้านใดหรือว่าอยากจะทำงานอะไรตอนนี้ลงมือทำได้เลยนะคะลูกดวงอาจจะทำเงินทำทองให้คุณก็ได้เห็นไหม คุณเป็นคนเก่งนะไพ่ใบนี้เก่งแน่นอนอ่ะมีความขยันมีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตัวเองเรียนรู้นะคะตัวคุณเองอ่ะคุณจะก้าวหน้ามากๆในเรื่องการงานนะมีงานเฉลิมฉลองแน่นอนอ่ะเป็นงานเฉลิมที่มันเป็นแบบ พลังบวกอ่ะลูกดวงสิ่งดีๆการแต่งงานนะ มีหน้าที่การงานที่ดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักของผู้คนมีคนนับหน้าถือตามีคนยกย่องสรรเสริญคุณอ่ะนะคุณจะอยู่ในที่สว่างนะแม่หมอว่านะคะคุณจะเด่นคุณจะดังคุณจะรวยคุณจะปังจริงๆนะคะลูกดวงไพ่ออกมาดีมากๆเลยนะคะ นี่แหละคือแบบเปิด พร้อมสำหรับตัวตนใหม่ได้เลยอ่ะไพ่ใต้สำรับ ไพ่ใต้สำรับ โอเค สองดาบเมื่อกี้มีสองดาบด้วย ที่แม่หมอบอกนะคะลูกดวงเห็นไหมคะไพ่สองดาบอะนะคะตัวคุณเองอะเหมือนกับว่า ตอนนี้แม่หมอว่าเป็นคนที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะก็ได้ตัวคุณเองอะนะคะสับสนในชีวิตที่บอกว่าที่แม่หมอพูดมาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนละทิ้งตัวตนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกดวงนะคะ มีแต่คำถามว่าทำไมฉันแบบยังไม่รวยทำไมฉันถึงยังไม่ได้เจอคู่อะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่ามันมีคำถามแน่นอนในความคิดของคุณน่ะนี่ไงโพสต์คลิปเนี้ยคือเฉลยแล้วนะคะลูกดวงเห็นไหมคะ เนี่ย พอเราคิดใหม่อะไรใหม่ๆอ่ะนะคะลูกดวงมันก็ย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะเนี่ยเห็นไหมการงานก็โดดเด่นทุกอย่างเลยการงานโดดเด่นทุกอย่างเลยไพ่ไม้เพราะคุณเป็นคนขยันน่ะเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจเป็นคนมีวินัยในตัวเองอ่ะนะคะยิ่งคุณทำอะไรคุณทำประจำซ้ำๆซ้ำๆอ่ะคุณจะแบบ แม่หมอประสบความสำเร็จมากๆรวยมากๆอ่ะ โทษทีค่ะ ถ้าคุณเป็น creator อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น creator คุณก็โพสต์ซ้ำๆย้ำๆย้ำๆอย่างนั้นน่ะ วันนั้นวันที่ผ่านมาคุณอาจจะยังไม่ได้เป็นไวรัลคุณอาจจะได้ยังไม่ได้ผู้ติดตาม คุณทำซ้ำๆๆๆสม่ำเสมอมีวินัยอ่ะนี่ไงสำเร็จมากมีชื่อเสียงได้เลยจริงๆลูกดวงนะการงานของคุณไม้คือออนไลน์งานออนไลน์การสื่อสารงานต่างประเทศอย่างเงี้ยได้หมดเลยทุกการงานที่คุณทำอ่ะมันดีมากๆเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าหรือว่าได้เลื่อนขั้นหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจเป็นของตัวเองได้ทั้งหมดเลยมันก้าวหน้าอันนี้คือธุรกิจครอบครัวนะสี่ไม้เท้าอาจจะทำธุรกิจของครอบครัวก็ได้ทำในครอบครัวก็ได้แต่มันประสบความสำเร็จอ่ะมันคือจะรวยอ่ะลูกดวงพูดง่ายๆว่าจะรวยเห็นไหมคะเนี่ยมีเงินเก็บล้นกระเป๋าล้นธนาคารล้นบัญชีอ่ะเห็นไหมคะเนี่ย การงานดีมากการงานเด่นมากเด่นมากและสี่ไม้เท้าคือความ ร่ำรวยความมั่นคงบางคนได้ซื้อบ้านบางคนได้ซื้อรถบางคนได้แต่งงานเฉลิมฉลองนี่คืองานแต่งงานนะขึ้นมาแบบ ชัดเจนขนาดนี้นะคะนี่10เหรียญก็คือการเงินที่ดีครอบครัวที่ดีความมั่งคั่งร่ำรวยพอมาเจอสี่ไม้เท้าอีกคูณ2ไปอีกนะคะลูกดวงคุณจะได้แต่งงานนะคุณมีงานเฉลิมฉลองแน่นอนอ่ะแม่หมอว่านะคะคุณมีสายเปย์เข้ามาแน่นอนคุณเห็นไหมเนี่ย6เหรียญอ่ะที่แม่หมอบอกตั้งแต่ต้นอ่ะนะคะที่แม่หมอบอกว่าใครที่ทำความดีมาตลอดอ่ะที่เป็นผู้ให้มาตลอดเห็นไหมคะเนี่ยเป็นผู้ให้มาตลอดนะคะเนี่ยทำความดีอยู่ในศีลในธรรมมาตลอดไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะให้คนอื่นนะทำทุนทำทานอย่างเงี้ยเนี่ยนี่เนี่ยผลบุญส่งให้คุณแล้วจริงๆนะส่งให้คุณได้พบกับ คนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเจอคู่ที่ดีคู่ที่แบบมีฐานะมาดูแล support คุณได้แม่หมอว่านะ คุณให้คนอื่นไป อย่าคิดว่าคุณจะไม่ได้ตอบแทนนะคะลูกดวงแม่หมอว่ายิ่งกว่าที่คุณทำอีกแม่หมอว่าที่คุณจะได้คุณเห็นไหมไพ่ดีมากๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยเด็กเหรียญนะคะความรักของคุณอะแม่หมอว่า คือแบบเป็นความรักที่แบบ เจอคู่ของคุณจริงๆเจอครอบครัวของคุณจริงๆเจอบ้านของคุณจริงๆอะนะคะคู่บุญคู่บารมีถึงขั้นแต่งงานลงหลักปักฐานอะ10อย่างเงี้ย เป็นคู่ที่จะอยู่ด้วยกันแบบเป็นสามีภรรยากันตามกฎหมายมีบ้านแบบมีทรัพย์สินมีที่ดินทุกอย่างพรั่งพร้อมสมบูรณ์นะคะ10เหรียญอย่างเงี้ยคู่ที่มีเงินคู่ที่มีฐานะมาดูแล support คุณมาช่วยเหลือคุณมาให้เงินคุณเห็นไหมมาเปย์คุณก็ได้เห็นไหมคะเนี่ยนะคะคุณจะแบบ complete ทุกด้านเลยอะที่แม่หมอบอกมานะคะลูกดวงเห็นไหมคะเนี่ยไพ่ออกมาดีตลอดเลยตัวคุณเองอะนะคะสุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรงสดใสร่าเริงอารมณ์ดีนะตัวคุณอะ มีแค่ไพ่ใบนี้กับไพ่เดทมันจบสิ้นแล้วแหละแม่หมอว่าอะไรที่หาทางออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะหาทางออกได้นะคะลูกดวงแม่หมอว่ามันจบสิ้นอะจบสิ้นวิบากของคุณอะนะคะจบสิ้นอุปสรรคปัญหานะคะเนี่ย ก้าวไปสู่เส้นทางที่ดีแน่นอนอะนะคะหมดทุกข์หมดโศกแล้วจริงๆนะคะ ชีวิตของเราอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีขึ้นมีลงได้นะแต่แม่หมอว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะเพราะไพ่ออกมาชัดเจนขนาดนี้กงล้อที่เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอ่ะนะคะโชคชะตาของคุณกำลังเปลี่ยน ผ่านไปสู่เส้นทางที่ดีเส้นทางที่คุณมีความสุขเส้นทางที่แบบได้ครองคู่กับคนรักนะคะมีความมั่นคงมีความรวยอะนะคะนี่คือไพ่ดีมากๆเลยออกมาอย่างนี้นะคะลูกดวงนะไพ่ที่แบบดีมากๆจริงๆอะนะคะพอแม่หมอเชื่อเวลาไพ่เดทมาไพ่10ดาบมานะ คือมันหลุดพ้นแล้วจริงๆอ่ะหลุดพ้นวิบากหลุดพ้นทุกอย่างที่เราเจอมาอย่างเงี้ยนะคะลูกดวงมันจบเริ่มต้นใหม่แน่นอนอ่ะนะคะเจอสิ่งดีๆแน่นอนอ่ะนี่คือแบบ รับได้เลยลูกดวงนะพลังงานดีๆแบบเนี้ยตัวคุณเองมาเจอคลิปแบบนี้ก็ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะลูกดวงเป็นฟัง guideline เอาไว้มันก็ตรงกับคุณแบบ30 40 50% แหละแม่หมอว่าเป็นพลังงานรวมก็จริงอ่ะแต่แม่หมอเชื่อเรื่องพลังงานนะจริงๆอ่ะเพราะว่า เนี่ยเวลาเราเปิดไปเจอมันเหมือนพลังงานของเรานี่แหละที่เราได้เจอที่เราได้ฟังอย่างเงี้ยนะคะลูกดวงนี่คือพลังงานของคุณนะรวยแบบมีเงินมากๆเลยแหละมีคู่คุณเห็นไหมเนี่ยไพ่ดีมากไพ่ดีมากๆเลยมีคู่ก็มีคู่ที่ดีมีคู่ที่แบบ support คุณดูแลคุณได้สายเปย์เลยแหละแม่หมอว่าเป็นคนที่มีเงินมากๆมีฐานะเป็นคู่บุญคู่บารมีสเต็งอยู่กันไปยาวเลยแหละแม่หมอว่านะคะคู่ที่แบบ นี่แหละรักคุณจริงๆอ่ะนะคะดูแลเอาใจใส่คุณจริงๆให้เกียรติคุณเคารพคุณเทิดทูนคุณจริงๆอ่ะนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะผู้ชายก็นารีอุปถัมภ์ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแน่นอนนารีอุปถัมภ์แน่นอนนะคู่ทรัพย์คู่โชคอย่างเงี้ยนะคะอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจอ่ะนะคะไม่ใช่อุปถัมภ์แบบเลี้ยงดูคุณแบบ โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างนั้นนะคะอุปถัมภ์หมายความว่าคู่ทรัพย์คู่โชคอยู่กันแล้วเป็นคู่คิดมิตรคู่ใจอะไรอย่างเงี้ยพากันรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกดวงโอเคนี่คือพลังงานของคุณนะคะ โชคดีค่ะ